มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมากเลยครับ จากข้อมูลที่เราดูกันอยู่เนี่ยเอ่อว่าชีวิตคนยุคนี้ โดยเฉพาะในสังคมเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพนะครับ ดูเหมือนจะใช้ชีวิตกันแบบว่าเราเป็นอมตะไม่มีวันตาย
อือหือ ใช่เลยค่ะ
ทุกอย่างมันสะดวกสบายไปหมด แค่กดปุ่มอาหารก็มาส่งแล้ว
ค่ะ อยากได้อะไรก็เหมือนเสกได้เลย
แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบว่าความรู้สึกแบบเนี้ยมันคล้ายๆกับชีวิตเทวดาเลยนะครับ ที่แบบล้อมรอบด้วยของสวยๆ งามๆ ความง่ายดาย
อืม ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ลืมความเป็นจริงบางอย่างไปได้นะคะ
ครับ การเปรียบเทียบกับเทวดานี่เอ่อชวนให้คิดตามเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพราะว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ย เทวดาก็มีอายุขัยที่ยาวนานมากนะคะ ถ้าเทียบกับมนุษย์เรา อย่างบางสวรรค์ชั้นที่ใกล้ๆโลกมนุษย์เราเนี่ย วันเดียวของเขาอาจจะเท่ากับหลายสิบปีบนโลกเราเลย
โห นานมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และด้วยความสุขสบายแล้วก็ชีวิตที่ยืนยาวนี่เอง ที่ทำให้เทวดาจำนวนไม่น้อยเลยนะคะเอ่อตกอยู่ในความประมาทไป
อ๋อ คือเพลินไปกับความสุข
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพลินจนลืมไปว่าตัวเองก็ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้ามีวันสิ้นสุดเหมือนกัน ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ว่ามันก็ไม่ต่างจากวิถีชีวิตของคนที่สุขสบายมากๆในปัจจุบันเท่าไหร่เลยนะคะ
ที่แบบถูกความสะดวกสบายห่อหุ้มไว้ จนลืมสัจธรรมข้อนี้ไป
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย น่าสนใจครับ งั้นเรามาคุยกันเจาะลึกต่ออีกหน่อย ว่าทำไมวิถีชีวิตแบบนี้มันถึงส่งผลแบบนั้น แล้วมันมีความหมายลึกๆยังไง ตามที่แหล่งข้อมูลเขาให้มุมมองไว้
ค่ะ
เหมือนกับว่าไอ้ความสะดวกสบายสมัยใหม่เนี่ย มันสร้างเกราะขึ้นมา
อือหือ
ทำให้เรารู้สึกห่างไกลจากเอ่อความเสื่อม ความแก่ ความตาย เหมือนเรามีอำนาจควบคุมได้หมด
ค่ะ เหมือนจะ control ได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ ก็เลยใช้ชีวิตประหนึ่งว่า โอ้โห จะอยู่ไปอีกนานแสนนาน ลืมคิดถึงปลายทางไปเลย
แต่ประเด็นสำคัญที่ข้อมูลชี้ให้เห็นนะคะ ก็คือแม้จะสุขสบายเนี่ย ความทุกข์มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
อ๋อ แค่เปลี่ยนรูปแบบไป
ใช่ค่ะ มันแค่เปลี่ยนรูปไป คนที่ขาดแคลนอาจจะทุกข์เพราะไม่มี แต่คนที่มั่งมีสะดวกสบายเหมือนเทวดาเนี่ย ก็ทุกข์อีกแบบ ทุกข์จากการยึดติด กลัวว่าจะเสียสิ่งที่ตัวเองมีไป กลัวความสุขสบายนั้นหายไป
หวงแหนไว้งี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้แหล่งข้อมูลเขาก็เชื่อมโยงว่า มันเกิดจากการที่จิตใจเราไม่ได้รับการฝึกฝนให้เท่าทันความจริงของชีวิต
อืม และการจะเข้าใจความจริง หรือที่เรียกว่าธรรมะเนี่ย ข้อมูลเขาย้ำเลยนะครับว่า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเลย
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับการบวชหรือสถานะทางสังคมใด ๆ เลย บางทีคนอายุน้อยๆ หรือที่ไม่ได้บวชก็อาจจะเข้าใจได้ลึกซึ้งกว่าก็ได้
จริงด้วยค่ะ มันอยู่ที่ปัญญาที่สะสมมา แล้วก็ที่สำคัญคือการรู้จักพิจารณาเหตุผลอย่างถูกต้อง ที่เรียกว่าโยนิโส
โยนิโสมนสิการ การคิดพิจารณาอย่างลึกซึ้งถึงต้นสายปลายเหตุ
ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่ถูกยกมา ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่ ทรงมีชีวิตที่สุขสบายทุกอย่างเลยนะคะ ถูกปกป้องจากภาพความทุกข์ต่างๆ แต่พอได้ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็สมณะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันไปกระตุ้นให้เกิดโยนิโสมนสิการ หรือการพิจารณาอย่างถูกวิธีนำไปสู่การตระหนักถึงความจริงของชีวิต แล้วก็การแสวงหาทางดับทุกข์
ทั้งๆที่ตอนนั้นพระชนมายุก็ยังไม่มากเท่าไหร่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นว่าการใช้ปัญญาพิจารณาต่างหากคือหัวใจสำคัญจริง
มีอีกแง่มุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับการยอมรับความจริงครับ ข้อมูลเขาชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างการยอมรับเพราะจำใจ กับการยอมรับที่เกิดจากความเข้าใจจริง
ๆ อ๋อ ค่ะ อันนี้ต่างกันยังไงคะ
ๆ แบบแรกก็คือเหมือนสถานการณ์มันบังคับให้ต้องยอมรับ เช่นเสียของรัก คนรักไป แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าจะทำใจได้ อันนี้อาจจะยังไม่ใช่การพัฒนาทางจิตใจที่แท้จริงก็ได้
อืม เข้าใจค่ะ เหมือนโดนบังคับให้ยอมแต่ใจยังไม่ยอมรับจริง
ประมาณนั้นครับ ส่วนแบบที่สองคือการยอมรับที่มาจากความเข้าใจในสัจธรรมจริง ๆ
ๆ ค่ะ
จากการที่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจมาดีแล้ว เข้าใจเรื่องความไม่เที่ยง ว่าการพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของโลก
ในข้อมูลมีตัวอย่างของพระเถระรูปหนึ่งที่ท่านสามารถยอมรับการลาสิกขาของพระอีกรูปที่บวชเรียนกันมานานหลายสิบปี ได้แบบสงบมาก
ไม่ได้ดีใจไม่ได้เสียใจ
ใช่ค่ะ แต่ท่านเข้าใจว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ซึ่งสภาวะจิตแบบนี้แหละค่ะ ที่สะท้อนความเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่า ตถตา
ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง คำนี้ลึกซึ้งนะครับ มันคือการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ
ค่ะ โดยไม่มีอคติหรือความยึดมั่นถือมั่นเข้าไปปรุงแต่ง
พอเข้าใจสภาวะนี้อย่างถ่องแท้ แม้แต่การเกิดก็อาจจะไม่ได้มองเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างเดียว แต่เป็นการตระหนักรู้ว่าทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้วหนอ
อืม เพราะการเกิดย่อมนำมาซึ่งความแก่ ความเจ็บ แล้วก็ความตายในที่สุดนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้พอชีวิตสมัยใหม่มันส่งเสริมความรู้สึกเหมือนเป็นอมตะทำให้เราประมาทได้ง่าย แล้วแหล่งข้อมูลเขาชี้ทางออกหรือว่ามีเครื่องมืออะไร ที่จะช่วยให้เรากลับมาตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้ไว้บ้างครับ
ค่ะ มีการพูดถึงเครื่องมือสำคัญที่เน้นย้ำเลยก็คือ มรณานุสติค่ะ
การระลึกถึงความตายที่จะมาถึงตัวเอง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การคิดแช่งตัวเองนะคะ แต่เป็นการพิจารณาอย่างมีปัญญาว่า เออ วันหนึ่งเราต้องตายแน่ๆ ความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
เป็นเครื่องเตือนใจ
ถูกต้องค่ะ การระลึกแบบนี้บ่อยๆ จะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจชั้นดี ช่วยให้เราไม่ประมาท ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่มัวเมาไปกับความสุขสบายชั่วคราว แนะนำให้ลองตรวจสอบใจตัวเองทุกวันเลยค่ะ ว่าวันเนี้ยเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทหรือเปล่า
สรุปก็คือชีวิตที่สะดวกสบายมากๆ ในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะสร้างภาพลวงตาให้เรารู้สึกมั่นคง ปลอดภัย คล้ายกับชีวิตอมตะของเทวดา
ค่ะ แต่มันก็เป็นดาบสองคมที่นำไปสู่ความประมาทได้ง่าย
ซึ่งมันขัดแย้งกับความเป็นจริงของโลกและชีวิต ที่ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้จริง แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ผู้ค้นพบสัจธรรมนี้ก็ยังต้องเสด็จดับขันธปรินิพพานเลยนะคะ
เป็นข้อคิดที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะต้องลองนำแนวคิดเรื่องการตรวจสอบความประมาทในแต่ละวัน จากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยมาลองถามตัวเองกันดูนะครับ
ค่ะ
ว่าในแต่ละวันที่ผ่านไป เราใช้ชีวิตโดยตระหนักถึงความไม่เที่ยง ความตายที่รออยู่ข้างหน้าอย่างแท้จริงมากน้อยแค่ไหน
อืม หรือว่าเรากำลังเพลิดเพลินอยู่กับการไล่ตามความสุขสบายชั่วคราว
เหมือนเหล่าเทวดาที่กำลังหลงลืมปลายทางของตนเองกันแน่ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ